แต่ก็เข้าใจแบบเป๊ะๆโอเคนะครับ ลำดับแรกเลยนะครับมันจึงเป็นหัวข้อต่อไปนะครับเดี๋ยวหัวข้อต่อไปเราจะเรียนเรื่องราศี
ตัวประตู
ทำไมต้องเรียนราศีเพราะว่าราศีมันมีองศาเข้ามา
ใช่ครับ
เป็นตัวประกอบ นะครับเราจะรู้ว่าราศีอะไรทางด้านนี้เราต้องรู้องศาทีนี้การที่จะรู้องศาแปลว่าคุณต้องใช้เข็มทิศเป็น นะครับใครใช้เข็มทิศไม่เป็นบ้างครับยกมือไม่ต้องอายโอเคเปิด YouTube เลย นะครับเขาสอนมีเข็มทิศทุกรูปแบบไปเปิดดูได้เลยใช้ยังไงแล้วคุณพอใจเข็มทิศแบบไหนเลือกแบบนั้นพอวัดได้คร่าวๆแล้วสนใจแล้วค่อยมาหาเข็มทิศฮวงจุ้ยเอา อันนี้เราคุยเล่นๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอคนเข้ามานะครับเพราะว่าไม่อยากให้พลาดโอกาส ขออารัมภบทอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เอกสารที่ทุกท่านผมเชื่อว่าทุกท่านได้รับแจกไปแล้วมีสี่หน้า มีใครไม่ครบสี่หน้ามั่ง บอกไม่มีเลยค่ะหายหมดแล้วโอเคช่วยไม่ได้นะครับ เอกสารสี่หน้านี้ก็คือพื้นฐานทางด้านฮวงจุ้ย นะครับท่านอาจารย์บอกว่าหากคุณเข้าใจพื้นฐานทั้งสี่หมวดเนี่ย เรียนกับท่านอาจารย์รู้เรื่องแน่นอน นะครับ ถ้าวันนี้มาเรียนแล้วยังงงๆแปลว่าคุณเป็นคนปกติ นะครับ เพราะว่าตอนผมมาเรียนผมก็งงเหมือนคุณเลย นะครับเป็นคนปกติถ้าคุณเรียนแล้วไม่งงโอ้คุณอัจฉริยะนะครับเพราะฉะนั้นไม่สมควรจะเรียนต่อแล้วเพราะอัจฉริยะแล้วไม่ใช่นะครับเรียนแล้วงงๆไปแต่ว่าเขาบอกว่าให้เราทำตัวเหมือนโอเคจะขยับใช่ไหมได้แล้วนะตรงนี้นะ เขาบอกว่าทุกครั้งที่มาเนี่ยให้เราทำตัวไม่ว่าคุณจะไปเรียนที่ไหนเนี่ยเขาบอกว่าให้คุณทำตัวให้เหมือนแก้วเปล่า อย่าเป็นแก้วที่มีน้ำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้คุณใส่อะไรลงไปมันก็ล้นลงไปหมด รับฟังไว้เชื่อหรือไม่เชื่อทำหรือไม่ทำคุณไปพิจารณาเอาเอง เราไม่ได้บังคับให้คุณว่าต้องเชื่อ นะครับอย่างที่เมื่อเช้าเคยพูดไปแล้วแม้แต่ พระศาสดานะครับของเราท่านยังบอกยังไม่ต้องเชื่อคำสอนของฉัน ไปลองดู นะครับไปลองดูได้อันนี้ก็เหมือนกันนะครับวิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์คุณไม่เชื่อก็ได้แต่วันนี้คุณเรียนเพื่อให้รู้ว่าคุณจะ ทำตัวเข้ากับธรรมชาติได้อย่างไร นะครับ เราอยู่กับธรรมชาติเราก็ทำอย่างไรให้เข้ากับธรรมชาติได้อย่างไร สี่แผ่นที่ท่านได้ไปสี่หน้าไม่ใช่สี่แผ่นสองแผ่นสี่หน้าที่ท่านได้ไปคือสี่หมวดวิชา วันนี้คุณประกรณ์เห็น เอา แอร์ สงสัยต้องเอาแบบประตูนะแบบนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวดูไป พร้อมแล้วขึ้นแล้วของผมทำอยู่ วันนี้ ที่คุณประกรณ์สอนไปเนี่ย คือหมวดนี้ นะครับเรื่องตัวเลขนะครับเรื่องตัวเลขว่าคุณคำนวณหมายเลขฮวงจุ้ยได้แล้วคุณไปใช้อะไร ในหมวดเนี้ย ที่คุณประกรณ์บอกพวกคุณไปบอกว่าโอ้ประธานเอ่ยอะไรเอ่ยเจริญเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยคุณเห็นว่ามันเป็นตัวอักษรที่อยู่ข้างล่าง ตอนนี้ คุณประกรณ์สอนเรื่องนี้อยู่ นะครับสอนเรื่องนี้อยู่ว่าไอ้ทิศมงคลทิศไม่มงคล ตรงนี้เขาเรียกวิชาอัฐเรือน อัฏฐะแปลว่า8เป็นหนึ่งในวิชาที่ท่านอาจารย์บอกว่าเวลาเชิญท่านอาจารย์ไปตรวจดูฮวงจุ้ยแล้ว สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือแก้คนแก้บ้านแก้ดาวแก้ดาวก็คือคุณต้องไปเรียนเรื่องแผนภูมิดาวเหินซึ่งจะอยู่ในคอร์สต่อไป นะครับแต่แก้คน ก็คือ คุณก็ไปดูว่าคุณหมายเลขฮวงจุ้ยเท่าไหร่คุณก็ไปดูตารางอย่างตรงเนี้ย เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้แปลว่าคนหมายเลขฮวงจุ้ยหมายเลขหนึ่งหรือบ้านที่มีหมายเลขหนึ่งนั่นก็คือบ้านคัน เวลาบ้านดูจากไหนดูจากทิศอิงทิศอิงคือทิศอะไรทิศอิงคือทิศหลังบ้านเมื่อคุณยืนอยู่หน้าบ้านแล้ววัดไปว่าหลังบ้านเป็นทิศอะไรนะครับตรงนั้นเนี่ยเรียกทิศอิงแต่มีข้อแม้นิดนึงเดี๋ยวบางคนงง วิชาอัฐเรือนเนี่ย เขาวัด เทียบมันไม่ได้วัดทิศจริงที่คุณยืนหน้าบ้านแล้ววัดเพราะบางบ้านประตูไม่ได้อยู่หน้าบ้านมันอยู่ข้างบ้าน วิชาอัฐเรือนมันเทียบจากประตู นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณอย่าเพิ่งงงเอาให้รู้ก่อนว่าบางทีคุณเวลาคุณไปเจออ้าวทำไมอัฐเรือนมันไม่ตรงกับตารางให้คุณเข้าใจว่าคุณเปิดประตูไม่ตรงกับทิศที่มาของพลังเอาอย่างนี้ดีกว่าใช้ความหมายอย่างนี้เข้าใจไหมครับหรืองงถ้างงก็ลบออกหมดเลยลืมที่ผมพูดให้หมดเลยเอาเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าถ้าเป็นหมายเลขหนึ่งคือทิศหลังบ้านเป็นทิศเหนือหมายเลขหนึ่งนะครับคุณก็ไปดูตารางนี้ คนหมายเลขหนึ่งคำนวณฮวงจุ้ยมาหมายเลขหนึ่งคุณก็ไปดูตารางนี้ส่วนตรงนี้ คืออัฐเรือน นะครับตรงนี้คือวิชาอัฐเรือนทั้งหมดที่ท่านอาจารย์บอกแก้คนแก้บ้าน แก้คนก็คือนี้ คนหมายเลขหนึ่ง ก็ดูว่าแต่ละทิศเป็นอะไรเกิดไปอยู่บ้านหมายเลขสี่เพราะฉะนั้นอัฐเรือนมันจะไม่เหมือนกัน เวลาใครได้รายงานฝั่งเนี้ย คือของบ้าน คืออัฐเรือนของบ้าน ส่วนฝั่งขวามือจะเป็นอัฐเรือนของคนนะครับคันที่ได้รายงานไปแล้วเนี่ยคุณไปดูรายงานของคุณ ซ้ายมือตรงเนี้ยอัฐเรือนของบ้าน ส่วนขวามือตรงเนี้ยอัฐเรือนของคนเพราะฉะนั้นเวลาแก้คนแก้บ้านไปดูว่าในทิศนั้นนะมันเป็นอะไรเราก็ไปแก้ตามนั้นนั่นคือที่ท่านอาจารย์บอกแก้คนแก้บ้าน นะครับเข้าใจนะ โอเคนะครับถามได้ อ่ะเดี๋ยวท่านก่อนครับ ลืมที่เมื่อกี้ผมพูดไปก่อนมันลึกไปหน่อยเอาแค่นี้ก่อน เอาง่ายๆแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปทำกันนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาแล้วเดี๋ยวเราไปต่อเนี่ยทุกอย่างมันมี advance ตอนนี้เราก็เป็นอนุบาลเราเอาแค่อย่างนี้ไปก่อนคำถามครับ อันนี้พูดถึงประตูบ้าน อันนี้พูดถึงประตูบ้านอันนี้พูดถึงประตูบ้านนะครับเรารู้ว่าบางท่านบ้านใหญ่มากครับผม เดี๋ยวรบกวนถอดแมสนิดหนึ่งได้ไหมพอดีผมตอนนี้สวคืนไปหมดทุกอย่างนะครับตึงหมดทุกอย่าง นะครับหูนี่ตึงก่อนเลย ครับผมว่า ทิศที่ไม่เป็นมงคลโอเคครับ คุณอย่าไปดูเลยเวลาถ้ามันแรงอะมันตายทั้งนั้น คือเวลาที่มันไม่ดีอะ เขาบอกว่าให้หลีกเลี่ยง นะครับ แรงอันดับหนึ่งเลยคือมรณะ มรณะคือแปลว่าอะไรครับมรณะความหมายตายเพราะฉะนั้น แปลว่าตายจริงๆนะครับมรณะนี่ก็คือเวลาทิศที่ไม่ดีนะ อันนั้นนอกประเด็นยังไม่ใช่อยู่ในวิชาดีที่สุดคืออยู่นอกบ้าน วันนี้ขออนุญาตให้ถามในวิชาก่อน นะครับขออนุญาตอันนี้เราคุยกันก่อนนะเพราะว่าคนก็ยังไม่เข้ามาเลย ผมไม่อยากให้พลาดโอกาสเพราะว่าพอเวลาผมพูดไปแล้วแล้วเดี๋ยวมา เริ่มใหม่ บอกเลยคอร์สที่เท่าไหร่เราวนไปเรามี4คอร์สใช่ไหมครับถ้าวันนี้คุณพลาดไปคุณก็ไปดูว่าคอร์สที่1มันมาเมื่อไหร่ นะครับเอาไปตามนั้นแต่สิ่งที่บอกคือทุกวิชาสัมพันธ์กันหมด เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่ง เวลาคุณไปคุณก็จะงงๆนะครับงงๆไปครับผม ไม่ใช่ครับ ผมยกตัวอย่างคุณพี่หมายเลขอะไรครับ หมายเลข9คุณก็ไปดูตารางหมายเลข9เคนช่วยเปิดหมายเลข9ให้ที เวลาคนเป็นหมายเลข9นะครับอัฐเรือนของคุณเป็นแบบนี้ แต่คุณไปเกิดไปอยู่บ้านที่เป็นฮวงจุ้ยหมายเลข4สมมุติ อันนี้คือคนเนี่ยคุณเป็น9คุณก็ไปดูตารางนี้แต่ถ้าพอเป็นอยู่บ้านหมายเลข4เวลาจะดูอัฐเรือนของบ้านคุณก็ไปดูตาราง4ไปดูตาราง4อีกทีนึงนะครับแล้วในทิศนั้นมันเป็นอะไรคุณก็ใส่เข้าไปเพราะฉะนั้น เมื่อกี้ที่คุณมกรบอกว่าคนประเภทตะวันออกถ้าไปอยู่ในบ้านตะวันตก คุณก็จะเห็นจากตรงอัฐเรือนนี้ว่า อันหนึ่งดีอันหนึ่งไม่ดีเพราะฉะนั้นจึงต้องแก้เพื่อให้เราอยู่ได้ในพื้นที่หรืออยู่ในบ้านนั้น นะครับ สอนไปแล้วครับดูจากทิศหลังบ้านไงครับที่เมื่อกี้ในตารางนี้ตารางนี้คือวัดทิศหลังบ้านเพราะฉะนั้นคุณต้องวัดทิศเป็นก่อนแล้วเขาบอกว่าทิศอย่างสมมติว่าทิศเหนือเนี่ยมันกี่องศาคุณก็ไปดูถ้าหลังบ้านอยู่ในทิศเหนือปุ๊บองศาเท่านี้เป็นทิศเหนือแปลว่าคุณเป็นบ้านหมายเลข1ถ้าวัดออกมาแล้วได้องศาเท่าไหร่คุณก็ไปเปิดตารางดูว่าตารางเนี้ยมันตรงกับ หมายเลขหมายทิศอะไรแล้วทิศนั้นเป็นหมายเลขอะไรก็จะเป็นบ้านหมายเลขนั้นเข้าใจไหมครับ ยกตัวอย่างอย่างเมื่อกี้ของสมมุติเขาเป็นคนหมายเลข9ใช่ไหมครับเขาไปอยู่ใน บ้านที่หลังบ้านเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพราะฉะนั้นบ้านในทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็คือบ้านหมายเลข4บ้านถ้าหลังบ้านเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นั่นคือบ้านหมายเลข4เพราะฉะนั้นคุณก็ อัฐเรือนของบ้านคุณก็ไปเอาอัฐเรือนของหมายเลข4ที่ไปดู4ใหญ่ๆตรงกลางแล้วคุณไปดูว่าในแต่ละทิศมันเป็นอะไรคุณก็เขียนใส่เข้าไปในนั้น งงใหญ่เลย งงไหม งง อะเลข4ไม่เข้าใจ เมื่อกี้ข้างล่างเลยล่างสุดเลย ที่เนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมครับบ้านหมายเลข4บ้านชุนก็คือมีองศาตั้งแต่ 112.6 ถึง 157 ถ้าคุณยืนอยู่หน้าบ้านแล้ววัดไปหลังบ้านได้ทิศนี้แปลว่าคุณเป็นบ้านนี้คุณได้องศาเท่าไหร่คุณก็มาดูอ๋อองศานี้เป็นบ้านหมายเลขอะไร เพราะฉะนั้นพอได้บ้านหมายเลขอะไรคุณก็รู้ว่าอัฐเรือนของบ้านนั้นเป็นอะไรโดยดูจากตารางตรงหน้านี้ดูจากตัวเลขใหญ่ๆ เคลียร์ไหมครับ โอเคนะ ป่าไม่ใช่คือผมไม่ได้บอกว่าซ้ายมือคืออัฐเรือนผมกำลังพูดบอกว่า เวลาถ้าคุณได้รายงานของท่านอาจารย์ไปแล้วถ้าคุณมีสังเกตดูทีมงานเขาจะเขียนช่องซ้ายมือเนี่ย เป็นอัฐเรือนของบ้าน ช่องขวามือเป็นอัฐเรือนของคนถ้าคนกับบ้านเลขเดียวกันมันก็เหมือนกันเหมือนอย่างเนี้ย นะครับไอ้อย่างเงี้ยตัวอย่างที่คุณเห็นตรงหน้าเนี้ยคือคนกับบ้านเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เลย ห้าผีก็ห้าผีเจริญก็เจริญแต่ถ้าคนหมายเลขหนึ่งบ้านหมายเลขหนึ่งคุณก็จะได้สองอันเนี้ยไม่เหมือนกันในแต่ละทิศ นะครับเคลียร์นะครับ โอเคไหม นะโอเคเกือบหลุดไปแล้วนะเราหนึ่งวันนะโอเคนะเคลียร์นะโอเคนะครับต่อไปเดี๋ยวเราเหลืออีกสองท่านรอหน่อยนะครับ อะไรนะครับ หน้าบ้านเป็นทิศอะไรหน้าบ้านก็ตรงข้ามกับที่หลังบ้าน คุณวัดหน้าบ้านคุณวัดหลังบ้านได้ทิศอะไรมันก็ตรงข้ามกัน ป่าไหมครับให้วัดจากยืนอยู่หน้าบ้านโทษที ยืนอยู่หน้าบ้านแล้วคุณวัดไปว่าหลังบ้านเป็นทิศอะไรแล้วคุณก็ไปดูองศาแล้วก็ไปเทียบกับตารางที่เมื่อกี้นะครับว่ามันตรงกับบ้านหมายเลขอะไร ครับผมว่าถอดแมสด้วยครับผมไม่ได้ยิน เวลาแก้บ้านเดี๋ยวตอนต่อไปตอนนี้นี่เอาให้รู้ก่อนเอาให้รู้ก่อน นะครับเพราะว่าตอนการแก้ไขบ้านเนี่ยผมเข้าใจว่า ทีมของท่านอาจารย์เนี่ยเขามีสอนในคลิปเยอะมากเลย นะครับไปไล่ดูได้ทางด้านนั้นแต่ว่า เราก็จะมีสอนนะครับแต่ว่าวันนี้ขอเอาแค่ให้รู้พื้นฐานให้รู้ว่าคุณอยู่ในทิศอยู่ในตำแหน่งอย่าพูดทิศอยู่ในตำแหน่งที่ดีประจำตัวของคุณ นะครับอยู่ในตำแหน่งที่ถ้าทำได้ นะครับถ้าทำได้เมื่อไหร่ก็ตามที่ทิศที่เป็นทิศที่ดีหรือทิศที่เป็นมงคลของคุณหายไปแปลว่าความปรารถนาในเรื่องราวในทิศตรงนั้นแต่ละทิศมีความปรารถนาไม่เหมือนกัน นะครับความปรารถนาตรงนั้นของคุณหรือบุคคล ที่เป็นตัวแทนนะครับในทิศนั้นๆจะมีปัญหา ถ้าดีก็คือ ความปรารถนานั้นตัวบุคคลนั้น ดี ง่ายๆแค่นี้เองตอนนี้เราให้รู้ว่าดีไม่ดีก่อนนะครับแล้วก็ไปพยายามเลือกใช้ที่ดีๆนะครับยกเว้นคุณบอกว่าฉันดีหมดแล้วขออยู่ไม่ดีบ้างอันนั้นตามสบายนะครับเลือกได้เลย นะครับอ่ะความจำเป็นของการมีทิศเคนเดี๋ยวขอเปลี่ยนมาของผมละ ลำบากเลยนะต้องถือแท็บตัวหนึ่งต้องถือไมค์ด้วย หน้าจอไปไหน หน้าจอไม่ได้ทำเอาไว้ให้มันก็เลยต้องดูในแท็บ ทุกคนได้เอกสารตรงนี้ไปแล้วนะครับความสำคัญของ ราศี นะครับความสำคัญของราศีที่เราจะต้องรู้ว่ามันอยู่ในองศาอะไรเวลาวัดเนี่ยทุกที่เวลาวัดคุณต้องวัดจากจุดศูนย์กลางถูกไหม เวลาคุณจะวัดทิศบ้านคุณก็ต้องยืนอยู่นอกบ้าน นะครับแล้วคุณก็ในเข็มทิศส่วนใหญ่เขาจะมีเส้นที่เขาเรียกว่า cross hair เป็นเส้นตรงบ้างเป็นเส้นกากบาทบ้างเพื่อไว้ให้คุณเล็งตำแหน่งอย่างสมมุติว่าโซนนี้เป็นบ้านสักคนก็แล้วกันเวลาผมจะวัดผมก็ต้องยืนว่าให้แนวกำแพงเนี่ยมันตรงเสร็จเรียบร้อยผมก็เอาเข็มทิศขึ้นมาแล้วเล็งไปเลยว่าให้เส้นบอก มันตรงกับแนวนี้ เราจะได้แน่ใจได้ว่าเรายืนตั้งฉากกับทิศทางแน่นอน นะครับแล้วก็วัดไป นะครับแนะนำเวลาเป็นบ้าน วัดซ้ายทีหนึ่ง วัดขวาทีหนึ่ง วัดตรงกลางอีกทีหนึ่ง คำถามมีอีก ยืนห่างแค่ไหน เคยคิดไหมเคยคิดไหมต้องยืนห่างแค่ไหนถึงไปวัด สงสัยไหม ห่างจากบ้านมันต้องยืนแค่ไหนยืนชิดกำแพงเลยได้ปะ มันชิดเกินไปเหตุผลทำไมมันชิดเกินไป ก็มันชิดเกินไปไม่มีเหตุผลอื่น นะครับเหตุผลเดียวที่มีคือเวลาใกล้ตัวบ้านมาก ตัวบ้านของเรามันมีโครงสร้างที่เป็นโลหะเพราะฉะนั้นมันจะไปรบกวนเข็มทิศของเราสนามแม่เหล็ก นะครับโครงสร้างของบ้านมันมีเหล็กพวกนั้นนี่อยู่ มีข้อแนะนำครับท่านอาจารย์บอกว่าดูง่ายๆก็แล้วกันเวลาถ้ายืนนะครับถ้าเราอยากจะวัดใช้เข็มทิศวัดนอกบ้านเนี่ยนะครับให้ดูถ้าบ้านคุณมีชายคาครับ ถ้าบ้านมีชายคาคุณลองหยดน้ำดูแล้วมันหยดลงตรงไหนคุณไปยืนตรงนั้นน่ะจะได้เปียก เนี่ยเขาคิดว่าเพราะว่าปกติเวลาสร้างเราจะสร้างห่างประมาณเมตรหนึ่ง นะครับก็ยืนประมาณนั้นแหละครับนะครับคร่าวๆนะครับไม่งั้นพอไม่บอกแบบนี้ปุ๊บมองไม่เห็นภาพเมตรหนึ่งมันขนาดไหน ไปยืนใต้ชายคาแล้วเอาน้ำหยดเลยถ้าลงหัวเมื่อไหร่โอเคใช่แหละโดนแน่ๆนะครับโดนแล้วโดนน้ำเปียกแน่ๆวัด ได้กี่องศาให้วัดด้วยเข็มทิศนะครับอย่าพยายามใช้มือถือมือถือมันไม่เที่ยงวัดคร่าวๆได้ แต่ยังไงก็ต้องเป็นเข็มทิศเข็มทิศคุณจะไปเอาเข็มทิศแบบถูกๆเลยเข็มทิศลูกเสือเข็มทิศเดินป่าได้ทั้งนั้นเราวัดแค่ทิศทางก่อน มันแค่บอกทิศเฉยๆครับมันไม่ได้ละเอียดพอมันไม่ได้ละเอียดพอเหตุที่บอกว่าไม่ได้ละเอียดพอเพราะว่าหนึ่งเมื่อกี้เวลาเราวัดทิศคุณจะเห็นว่ามันเป็นทิศใหญ่ๆ ทิศที่มี45องศา นะครับในแต่ละทิศเนี่ยเหนือใต้ออกตกรวมทิศเฉียงเนี่ยทิศละ45อีก8ทิศรวมกันเป็น360องศาแต่ถ้าคุณดูจากตารางตรงนี้ คุณจะเห็นว่าในแต่ละทิศเนี่ยเขาแบ่งย่อยออกเป็น3ทิศ อีกทิศละ15องศาเขาจะเรียกว่าอย่างสมมติทิศเหนือเขาจะมีเหนือที่1เหนือที่2เหนือที่3ทุกทิศจะมี1 2 3หมดเลยเพื่อความละเอียดในทางฮวงจุ้ย นะครับ อันนั้นคือเหตุผลข้อที่1ที่ว่าทำไมเราต้องรู้องศา เหตุผลข้อที่2ครับเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้เข็มทิศแล้ววัดทิศไปแล้วหลังบ้านของคุณไม่อยู่ในตำแหน่งราศีอ้าวคุณก็ต้องรู้แล้วราศีมันอยู่ช่วงไหนบ้างใช่ไหมฮะแต่ละราศีอยู่ช่วงไหนบ้าง นะไม่ต้องเข้าข้างตัวเองนี่ไหมอีกนิดนึงโดดแล้วบ้านนี้ ไม่ได้ก็ไม่ได้อย่าไปกังวลนะครับอย่าไปกังวลนะครับเราไม่ใช่คนโชคร้ายที่สุดคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันมีคนร่วมชะตากับเราเยอะนะครับไม่ต้องเข้าข้างตัวเองเอาตามจริงได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น บ้านที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งราศีท่านอาจารย์บอกว่าเป็นบ้านมังกรตายคือบ้านไม่มีพลัง คำว่าไม่มีพลังแปลว่าอะไรคนเราอยู่เนี่ยวิชาศาสตร์ของท่านอาจารย์เป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องพลัง นะครับเราใช้พลังเวลาบ้านไม่มีพลังแปลว่าอะไรมันต้องใช้พลังตัวของเราเองคนเราทุกคนก็มีพลังแต่มากน้อยแต่ละคนไม่เท่ากันแต่ถ้าสมมุติว่าเราไปอยู่แล้วรู้สึกว่ามันถดถอยลงไปเรื่อยๆ นอกจากบ้านไม่มีพลังแล้วมันยังกินพลังเราไปด้วยนะครับอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเรียนรู้เรื่องราศีแล้วก็ อย่าเข้าไปอยู่ในเส้นแบ่งทิศพอดี นะครับเวลาบ้านหรืออะไรก็ตามเนี่ยวัดเสร็จเรียบร้อยมันตรงกับเส้นแบ่งทิศพอดีถ้าแบ่งทิศย่อยสวยนิดนึง แบ่งทิศย่อยก็คือระหว่างเหนือ1เหนือ2หรือว่าอะไรกันเหนือนะ2หรือ3แต่ถ้ามันเป็นเส้นแบ่งทิศใหญ่ระหว่างอย่างสมมติจากเหนือไปออกเหนือเงี้ยมันอยู่เส้นแบ่งทิศระหว่างเหนือก็ออกเหนืออันนี้สวยเยอะสุด เพราะพลังมันไม่เสถียร ไม่ใช่ฝนตกไม่ทั่วฟ้าแต่พลังมันไม่เสถียรพลังมันมาแล้วมันบอกไม่ได้บอกตกลงฉันจะเป็นเหนือหรือฉันจะเป็นออกเหนือหรือฉันจะเป็นอะไรมันบอกไม่ได้ ถ้าวัดไปแล้วเจอแบบนี้ครับย้ายเลย ไม่ต้องไปคิดเยอะย้ายไม่ได้หาเช่าบ้านอยู่ ง่ายสุดนะครับเพราะว่าถ้าคุณอยู่อย่างนี้อยู่ในบ้านที่ทิศมันแกว่งหรือทิศที่มันไม่มีพลัง คุณไม่มีความเจริญรุ่งเรืองแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นทำไมต้องมาสอนเรื่องราศีเพื่อให้คุณไปฝึกใช้เข็มทิศให้เป็น ต้องวัดทิศให้เป็นเรียนฮวงจุ้ยแล้วถ้าคุณวัดทิศไม่เป็น คุณไม่ได้อะไรอ่ะเพราะเวลาเขาบอกให้คุณไปตั้งเคสอะไรพวกนั้นนี้บอกให้ไปตั้งที่นู้นที่นี้แล้วทิศมันอยู่ตรงไหนอ่ะ พอเราหาทิศไม่ได้เราก็ทำเคสไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นไปฝึกใช้เข็มทิศดูนะครับฝึกใช้เข็มทิศดู คือในทางฮวงจุ้ยเนี่ย ไม่มีอะไรที่แก้ไม่ได้ คำถามคือแก้แล้วคุ้มไม่คุ้ม หนึ่งคุ้มเวลา สองคุ้มเงินลงทุนที่ลงไป เวลาคุณไปแก้ไขต้องรอให้พลังมันปรับตัวอย่างน้อยที่สุดประมาณ3 เดือน คุณก็โคม่าอยู่แล้ววันนี้ บอกรอ3 เดือนแล้วจะดีข้างหน้านะคุณไปตอนไหนก็ไม่รู้ นั่นคือเป็นเหตุผลที่ว่าในการแก้ไขบางทีท่านอาจารย์บอกว่าย้ายก็ต้องย้ายเลยบอกอยู่ต่อมันไม่ถึง3 เดือนอ่ะ เพราะฉะนั้นรีบย้าย ครับผม ไม่ใช่ครับ ไม่มีราศีก็คือมันไม่อยู่ในช่วงองศาที่เป็นราศี นะครับคุณไปดูจากตารางเนี่ยคุณใช้เข็มทิศวัดไปนะครับในตารางเอกสารได้หมดแล้วนะครับว่า ทิศราศีเนี่ยกี่องศาถึงกี่องศา ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นราศีเดียวกับเราขอให้มันมีราศีก่อนแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนต่อว่าไอ้ตกลงราศีที่ได้มันดีหรือไม่ดีกับเรา นะครับ เข้าใจตรงกันนะถ้าไม่อยู่ในช่วงองศาที่มีราศีนะครับพูดถึงตัวบ้าน บ้านนี้ไม่มีพลัง